ไปที่ JPARK นะครับก็ ผมอยู่กับน้องแทนแล้วนะครับเดี๋ยวน้องแทนน่าจะมาไล่เรียงในเชิงลึกเลยว่ามองภาพยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปคุยกันครับว่าวันนี้ JPARK น่าสนใจไหมนะครับเชิญน้องแทนได้เลยครับ
ค่ะพี่บูสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ
ครับ
JPARK จะเทรดเป็นวันแรกนะครับ โดยมีราคา IPO เนี่ยที่ 3.8 บาทนะครับ ก็โดยรวมเนี่ยสำหรับเราแนะนำซื้อนะครับ Target Price ปี 2024 เราประเมินที่ 5 บาทนะครับ หรือว่าคิดเป็น upside ราวๆสัก 32% นะครับ อย่างแรกเนี่ยเรามาทำความรู้จัก
ครับ
JPARK กันก่อนนะครับ ก็ JPARK เนี่ยหลักๆเป็นผู้ให้บริการที่จอดรถเจ้าใหญ่ในไทยนะครับ รายได้เนี่ยแบ่งเป็น 3 ส่วนหลักๆนะครับ
ครับ แทนต่อได้เลยครับ
บริการที่จอดรถเนี่ยโครงการแรกที่แถวๆตลาดสดสามย่านนะครับ ตั้งแต่เมื่อ 20 ปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ยังให้บริการอยู่นะครับ อันนี้เป็นภาพของธุรกิจแรก ส่วนธุรกิจที่2เนี่ยเป็นบริหารจัดการพื้นที่จอดรถนะครับ ก็หลักๆเนี่ยก็บริหารให้สำหรับคนที่มีพื้นที่จอดรถอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บริษัทเนี่ยก็เข้ามาดูแลให้เป็นระบบมากขึ้นนะครับ คอยเก็บตังค์เอาคนมาวางแล้วก็ได้รับค่าตอบแทนเป็นรายเดือนนะครับ ถือว่าเป็นธุรกิจเนี่ยที่มี margin ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนธุรกิจที่3เนี่ยเป็นธุรกิจให้คำปรึกษาแล้วก็รับติดตั้งระบบที่จอดรถนะครับ จะคิดเป็นราวๆสัก 5% ของรายได้นะครับในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าแนวโน้มสัดส่วนรายได้ใน 3 ปีข้างหน้าเนี่ยจะมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยอารมณ์เหมือนรับเหมานะครับ ก็คือมีการให้คำปรึกษาแล้วก็มีการไปติดตั้งระบบให้ แต่พอติดตั้งเสร็จเนี่ยก็มีโอกาสที่บริษัทเนี่ยจะเข้าไปบริหารให้เหมือนกันนะครับ ก็จะเทิร์นเป็นธุรกิจที่2แทนนะครับ
ครับ
ก็ภาพรวมเนี่ยของ JPARK จะเป็นประมาณนี้นะครับ โดยสำหรับ JPARK เนี่ย ก็เราให้ราคาที่ 5 บาทนะครับ โดยเราอิง PE ปี 2024 เนี่ย ที่ 22 เท่านะครับ หรือคิดเป็นราวๆ -1 SD ของค่าเฉลี่ยผู้ให้บริการจอดรถในต่างประเทศนะครับ โดยที่เรา discount ลงมาเนี่ยหลักๆก็เป็นเรื่องของขนาดบริษัทที่เล็กกว่านะครับ แล้วก็ ROE เนี่ย ในช่วง 3 ปีข้างหน้าเนี่ยอาจจะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนิดเล็กน้อยนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับสูงอยู่
ครับ
ก็เรา discount ลงมาเพื่อความ conservative นะครับ แต่สำหรับ JPARK เนี่ยเรามองว่าก็มีความน่าสนใจนะครับ หลักๆเนี่ยมี 3 ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยก็ JPARK เนี่ยถือว่าเป็นผู้นำธุรกิจบริหารที่จอดรถในไทยเลยนะครับ มีประสบการณ์มายาวนานกว่า 20 ปีนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยมีพื้นที่ที่จอดรถเนี่ยราวๆสัก 63 แห่งนะครับ หลักๆเนี่ยก็อยู่ในกรุงเทพสักเกือบ 90% เลย ถ้าตีเป็นที่ช่องจอดเนี่ยก็ตีเป็นมีประมาณสัก
ครับ
26,000 ช่องจอดนะครับ ก็แทบจะเรียกได้ว่าเป็นเบอร์ใหญ่ที่สุดในไทย แล้วพอเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมมานานเนี่ยก็ถือว่า มีความน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็สามารถต่อยอดธุรกิจเนี่ยไปรับติดตั้งระบบแล้วก็รับบริหารได้นะครับโดยลูกค้าหลักๆเนี่ยก็มีเป็นลูกค้าภาครัฐนะครับอย่างรฟม.ที่ติดตั้งที่จอดตามรถไฟฟ้าก็สะท้อนการ
ครับ
โอกาสการเติบโตเพิ่มเติมในอนาคตด้วยนะครับ เรื่องที่2เนี่ยก็คือ JPARK เนี่ย ที่จอดส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่มีศักยภาพค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีรายได้สม่ำเสมอด้วย สม่ำเสมอด้วยนะครับโดยที่ผ่านมาเนี่ยบริเวณที่จอดเนี่ยหลักๆก็จะมีแถวศูนย์การค้าแถวตลาดนะครับประมาณสัก 40% โรงพยาบาลสัก 25% มหาวิทยาลัยสัก 17% นะครับคร่าวๆเนี่ยประมาณนี้โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสถานที่ที่คนรู้จักกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณตลาดสามย่านสยามสแควร์มหาลัยจุฬานะครับหรือว่าโรงพยาบาลต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีคนค่อนข้างเยอะแล้วก็มีการมาใช้บริการที่จอดต่อเนื่องนะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ย
ครับ
พอธุรกิจแรกเนี่ยมีรายได้ค่อนข้างสม่ำเสมออีกธุรกิจหนึ่งเนี่ยก็คือการบริหารที่จอดเนี่ย ก็ทางบริษัทก็ได้ค่าตอบแทนเป็นรายเดือนเหมือนกันนะครับรายได้เนี่ยไม่ได้ผันแปรตามจำนวนคนที่มาใช้บริการ
ครับ
จาก2ธุรกิจนี้มารวมกันเนี่ยถือว่าบริษัทเนี่ยมี recurring income อย่างราวสัก 80-90% เลยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยได้รับเป็นเงินสดด้วยนะครับก็ทำให้สภาพคล่องเนี่ยแทบไม่มีปัญหาเลยแล้วก็มีหนี้สินเนี่ยค่อนข้างต่ำด้วยนะครับก็เป็นธุรกิจที่มีเงินสดค่อนข้างเยอะนะครับ และสุดท้ายเนี่ยเราคาดการณ์ว่ากำไรเนี่ยจะเติบโตค่อนข้างดีนะครับประมาณ 24% CAGR นะครับ ในช่วง3ปีข้างหน้าหลักๆเนี่ยมาจากรายได้เป็นตัว drive นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายขยายพื้นที่จอดรถนะครับแล้วก็การรับติดตั้งระบบ โดยที่จอดรถเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีประมาณ 13,000 นะครับสำหรับธุรกิจแรกเนี่ย
ครับ
แล้วทางบริษัทเนี่ยคาดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นเป็นราวๆสัก 20,000 กว่าที่จอดนะครับก็โดยการเพิ่มขึ้นเยอะๆเนี่ยจะอยู่ในปี 2024 เป็นหลักนะครับโดยการเพิ่มขึ้นเนี่ยนอกเหนือจากจะมีการ ขยายไปยังโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับที่อยู่ใน filing ความจริงก็มี pipeline อื่นๆด้วยนะครับขยายไปแถวโรงพยาบาลแถวสนาม <coughs> โทษทีครับแถวสนามบินตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่า
ครับ
มี pipeline ที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เป็น prime location ขณะเดียวกันก็มีธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเนี่ยที่ติดตั้งที่จอดเนี่ยโดยรวมเนี่ยก็แนวโน้มรถไฟฟ้าสายสีต่างๆเนี่ยก็มีแผนที่จะ สร้างพื้นที่ที่จอดแล้วจรนะครับต่อเนื่องใน pipeline เนี่ยตอนนี้เนี่ยมีงานในมือ secure รายได้ปีนี้ปีหน้าเนี่ย ราวๆสัก 80% เลยนะครับก็ถือว่าการเติบโตเนี่ยน่าจะค่อนข้างดีนะครับส่วน Margin เนี่ยอาจจะเห็นการฟื้นตัวในปี 2024-25 หลักๆมาจากค่าที่จอดนะครับที่จอดที่ใหม่เนี่ยมันมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นสูงกว่าที่จอดของเดิมนะครับ Margin ก็คาดว่าจะเห็นดีขึ้นนิดหนึ่งนะครับแต่หลักๆเนี่ยหนุนจากรายได้เป็นหลัก โดยรวมเนี่ยก็เรามองว่า JPARK เนี่ยค่อนข้างมีความน่าสนใจนะครับก็สรุปอีกรอบก็คือถือว่าเป็นผู้นำธุรกิจที่จอดเลยนะครับทำเลก็มีศักยภาพดีมีรายได้สม่ำเสมอแล้วก็กำไรเนี่ย
ครับ
โตต่อเนื่องนะครับพี่บู
ครับผมก็เป็นภาพโดยรวมนะครับก็จะเข้าเทรดวันนี้นะครับเดี๋ยวลุ้นกันนะครับถ้าเกินกว่าระดับ target price ของน้องแทนก็ให้เน้นเป็นลักษณะของการเก็งกำไรแล้วกันนะครับส่วนถ้าอยู่ในกรอบก็ให้มองภาพเป็นการลงทุนได้นะครับจริง ระดับที่ต่ำกว่า target price ของแทนเนี่ย PE ที่ต่ำกว่า 22 เท่าก็ยังถือว่า ไม่ได้แพงมากนะครับถ้า earning มาตามที่บริษัทคาดการไว้นะครับระดับ 24% นะครับหรือที่น้องแทนประเมินก็เรียกได้ว่าการเติบโตก็ support นั่นแหละนะครับอันนี้เป็นไอเดียในการลงทุนของ JPARK นะครับวันนี้ขอบคุณแทนมากครับ
ครับขอบคุณครับ